ค่ะ
ฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะพี่น้องเอ้ย แก้วจากไหนนี่ครับ
เอามาเมื่อกี้เลยค่ะน้อง
ฮ้อนๆจั่งซี้น้ำเย็นๆบรรเทาได้ครับพี่น้อง เอาแล้วรถคันนั้นของใครเนี่ย
นะ
เนี่ยขาวๆเนี่ย
ของลูกน้องเขา
อ๋อ ทำไมจอดตากแดดอย่างนั้นนะ
ของลูกน้องเขา ของคนขับรถหัวลายๆ ใช่ รถตีเนี่ย ร้อง
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกทุกคนครับผม เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้แม่นเด้อครับผม นะ สิมีแนวเว้าให้ฟัง ผู้ใดอยากถามอะไร ถามมาได้ หลายคนเห็นทักเข้ามาอีกแล้วในแชทก็หลาย เป็นหยัง เป็นหยัง เป็นหยังอีกอะ ในแชทอัน แมนจักรพันธ์ไหมครับ เฟซส่วนตัวแฟนจักรพันธ์นะครับ ใส่แมนจักรพันธ์นะครับ อันนี้เป็นแฟนเพจเนาะ เมื่อกี้ไปไลฟ์ในนั้นล่ะ อันยามไลฟ์น่ะ สายเข้าดีดี อันยามวางสายละมิดจีรี ข้อยละงึดละง้อหลาย จักอิหยัง เข้าใจอยู่ดอกครับพี่น้อง <coughs> พยายามสิชิน พยายามสิให้เจ้าของปรับ คือหยัง ปรับความเข้าใจกับเจ้าของ ปรับปรุง พยายามปรุง แต่ก็ลางเทื่อเนาะ สำพอ คนที่เขาเจ้ามี แฮ่งรู้จักหลายไปแฮ่ง ร้อยคนร้อยความคิด ต่างคนต่างความคิด สิให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวมันก็ยากครับ อันที่ศูนย์เมื่อคืนนี่ติ มันก็หลายเทื่อหลายคราว พยายามสิโจมตีเฮา อันสิ่งที่ดีบ่เอาไปเว้าไปจาดอกครับ อีหลี ก็บ่ฮู้ว่าติเพื่อก่อ ยอเพื่อทำลาย หรือว่าจ้องสิทำลายอย่างเดียว ระบายมาเลยจ้ะ โอ้ยแจก็บ่อยากเว้าอยากจาหรอกเนาะพี่น้องเนาะอันพลังลบๆนี่ก็เมื่อย จั่งสิจั่งใดดอก เฮาก็พยายามบอกอยู่ตลอดเวลา วงแม่นขนาดนี้เด้อมาจั่งซี้จั่งซี้ได้ส่ำนี้ เอาผลงานมาฝากพี่ฝากน้องในราคาเท่านี้ ก็ตกลงกับเจ้าภาพกันราคาเท่านี้ไปส่ำนี้โอเคเพิ่นเข้าใจ แต่ว่าคนบ่ฮู้ก็มีเนาะหน้าเวทีก็เว้ากะจา ส่ำวง ขนาดกลางเด้อ ก็เว้าให้ ได้ส่ำนี้ติเฮ็ดส่ำนี้ติ แดนมีส่ำนี้ติอันนี้คือยอมรับหม้องมันผิดคือฮู้เด้ครับว่า เป็นจั่งใดเครื่องเสียงเป็นจั่งใดไฟเป็นจั่งใดแดนเป็นจั่งใดคือมันฮู้ ลางเทื่อมันก็บ่สามารถที่จะเว้าออกระบายได้หมดครับพี่น้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยแก้ค่อยปลดไป ย้อนมีกำลังใจดีๆจากพี่น้องและก็ศิลปินด้วยกัน ครับศิลปินด้วยกันฮักกันแพงกันกับพี่น้องบ่ทำลายกัน น้อยคนนักที่ทำลายแต่ว่าศิลปินบ่ทำลายกัน
แค่ใส่หมวกนะครับ
ครับ
ใส่หมวก
พอวงกลางก็เว้าแนวหนึ่ง เฮาสิขยายวงเป็นวงใหญ่ ก็มาอีกในรูปแบบหนึ่งเอา
แล้วมัน
ผู้เจ้าสิบ่ให้ข้อยพัฒนาไปเลยติหรือจั่งใด หรือให้ข้อยเฮ็ดวงแค่3นั่งร้าน3ห้องไปจั่งซี้ติ <laughs> ผมก็เหลือใจเว้ย ก็คือแม่นเองจากวง จากปีแรกที่ตั้งมาเนาะพี่น้องสิเห็นมันอลังการหวือหวา ด้วยความที่ว่าโควิดเข้ามันก็ไปบ่ได้ ไปแน่
ตอนลงไปว่ามัน
ผู้จัดโกงแน่ ฝนตกห่ำแน่ ยกเลิกแน่ ขาดทุนมื้อละแสนมื้อละแสน10มื้อล้าน10มื้อล้าน10มื้อล้าน ไผใจบ่ใหญ่อย่าเฮ็ดเด้อวงสิบอกให้คันบ่มีเงินอีหลีแม่นนี่ล่ะผู้หนึ่งบ่มีเงินดอกแต่ว่าอาศัยพี่อาศัยน้องนี่ล่ะเป็นกำลังใจให้แม่นมันก็สิค่อยมีมาเอง นะครับมันก็สิไปบ่รอดตัวปีแรกน่ะนะ บัดนี้เลยว่าสิเซาเฮ็ด ทั้งแม่ทั้งพ่อก็เลยว่าหนี้สินก็หลายแล้วลูกค่อยสู้ค่อยแปลงเอาบวกกับ FC นี่ล่ะคอยเชียร์ซอยอยู่เคียงข้างแม่นสนับสนุน กับศิลปิน ด้วยกัน นะครับเป็นกำลังใจให้ซอยไลฟ์สดอยู่2 EP ก็ขอบคุณทางบ้านระเบียบวาทะศิลป์เด้อครับผม ที่ เฮ็ดให้มีคำว่าแม่นจักรพันธ์นะครับ ได้มีให้พี่น้อง ทั่วภาคอีสาน ทั่วประเทศไทยได้รู้จัก แมนจักรพันธ์นะครับอันนี้ขอบคุณบารมีพ่อ เอะพ่อเปียพ่อระเบียบแม่ดวงจันทร์พ้นลำนะครับสร้างแม่นมา พอมาฮอด ปี2 ขอนับหนึ่งใหม่ ขอนับหนึ่งใหม่ นับหนึ่งใหม่ก็เริ่มจากศิลปิน 10 กับ 20 จากแดน 20 กับ 30 40 50 60 ตอนนี้แดน 60 แล้วครับ สิขยายวงใหญ่มา เอาถมข้อยอีกแล้วบัดนี้ เจ้าสิถมโพดถมโพข้อยแท้ สิบ่ให้ข้อยโง่หัวได้เลยติ ข้อยมาเงิดละคักแน่แท้
คุณ
ก็ยังว่าข้อยสิขยายวงใหญ่ให้มันสมหน้าสมตาพี่น้อง ครับ
ตักอีก
บ่ได้เว้าอวด บ่ได้เว้าว่าผมสิไปได้นู่นนี่นั่นอิหยังจั่งซี้ บ่ได้เว้าอวด ค่อยย่างค่อยเป็นค่อยไป แบบเวทีมันออกมามื้อวาน
ฉันบอกว่าแม่ลูก
จั่งซั้นจั่งซี้แด่ แต่ว่าขอบคุณนะครับ
มันโห
คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ
40 ตัวมันก็
นะครับ ทักเข้ามานั่น ไปอ่านแล้วก็ยิ้มไปว่าเวทีสวย อันนี้ขอบคุณครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้ว่าญ้องว่าครูรักครูสวยแรงละจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ว่าไปนะครับ อ่านไปยิ้มไป ด้วยความสิเฮ็ด วงใหญ่แล้วแหม ปีสิมาแหม ก็มีความนั้นความนี้ มันก็มีเล็กๆน้อยๆสอดเข้ามาอยู่ดอก ที่จั่งซั้นที่จั่งซี้ เอาบ่ค่อยคุยกันแล้ว ทีมบริหารน่ะคุยกันแล้วว่าสิปรับปรุงพัฒนาไปจั่งใดมาจั่งใด
ถึงต่อเล่น
ถึงเปิดรับหม้องนั้นหม้องนี้ จ้างผู้นั้นจ้างผู้นี้ เพื่อสิดูแลองค์กรใหญ่ บ่แม่นว่าเฮ็ดแค่ 10 คน บ่แม่นว่าสมาชิกมีแค่ 50 60 มัน 300 พู้นน่ะ ข้อยก็ต้องเปิดรับพนักงาน เปิดรับคนดูแลหัวหน้าแผนกนั้นแผนกนี้แผนกนั้นแผนกนี้ มันก็มีมาไปจ้างเฮ็ดหยังไป คือบ่เอาเงินมาบริหาร เอาผู้ข้อยคิดแล้วแหม บริหารคิดแบบนี้แหม เนาะ นี่ อันนี้คือศูนย์ของแมนจักรพันธ์เด้นี่ ครับ แต่ก็เข้าใจอยู่ดอก เพิ่นก็สิห่วง เป็นคำเว้าที่ห่วงล่ะ คิดแบบนี้เอาเนาะ <coughs> ก็พยายามบอกตลอดว่าพี่น้องเอ้ย อย่าไปเปรียบเทียบเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ เอา ธรรมดาเนาะ หลายคนหลายความคิด
ตัวเองเรียกพ่อมาวัน
รอชมฤดูกาลหน้าครับ นี่คือพลังบวก
ใส่
อดทนครับ คนวุ่นวาย <laughs> แม่นก็พยายามเข้าใจ พยายามปรับเจ้าของครับ เพราะว่าเราสิก้าวไปอยู่กระบวนการใหญ่ องค์กรใหญ่ที่สิมาอยู่นำ แดนปีหน้าเปิดตั้งเป้าไว้ที่ 100 คน 100 คนก็สิเพิ่มค่าใช้จ่าย รถบัสก็สิ 4 คันนะครับ รถเวที 3 คัน รถชุด 2 คัน รถ
อุ้ยมันเนาะ
ครัว รถพระ รถ
นั่งอยู่หัวใจ
หลายๆอย่าง
แต่ว่าคุณนั่งไปใจแบบนี้
ค่าใช้จ่ายมันหลาย ตั้งแต่กี้ไปอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์ ว่าเพิ่นแพงอยู่ดอกระเบียบวาทะศิลป์น่ะเอ้าค่าจ้างหยังมาแพงแท้ 200,000 300,000 พอมาเฮ็ดเองแล้วพี่น้องเอ้ยค่าใช้จ่ายพี่น้องเสียบ่ห่าลางานขาดทุนห่าลางานเหลือกำไร1,000ผมก็ไปผมไปทุกอย่าง ตอนนี้บืนอย่างเดียวเพื่อองค์กรอยากให้สมาชิกอยู่ได้อยากให้พี่น้องได้ฮู้จักคำว่าหมอลำขวัญใจแฟนงานเล็กงานน้อยไปหมด อีหลีคันพี่น้องติดตามแม่น สิเห็นเนาะว่าแม่นไปรถแห่แหน่วงน้อยแหน่ วงลำเลืองสอดแจ้งแบบวงน้อยแหน่ ร้านหลอกร้านเหล้าแหน่ เอาตรงๆคือตอนนี้ว่าแต่ได้ถือไมค์แมนจักรพันธ์ไปหมดเลยครับพี่น้อง สู่อย่างเดียวหลายคนก็โจมตีมาโอ้เสียดายเนาะกลับคืนระเบียบวาทะศิลป์จ้า อันสิไป อิหยังออกมาแล้วก็ไปร้องนำรถหอกรถแห่ ไปร้องนำ เวทีน้อยจั่งซั้นจั่งซี้เฮ็ดหยังอันนี้ก็คือเข้าใจอยู่ครับเพิ่นเป็นห่วงเนาะอันนี้ก็คือเป็นห่วงก็เข้าใจครับ สวัสดีพี่ไฝทองคิดฮอดเด้อทีมงานเสียงวิหก
หาไล่ตดอยู่นี่ก็
อิหยัง
ทั้งถัง
นั่นคันเว้านั่น
มาแล้ว
มาอีกแล้วพี่น้อง
มาอีก
มาถามงานเงินมันค่
มาอีกแล้ว
มาเบิ่งหน่อย
มาอีกแล้ว
าดิน
เอา ยางรถเขาว่าลูกน้องกับน้ำมันหมดเองมื้อเช้าเนี่ยมันสิบ้าไปเอาเส
นี่ ข่อยนอนบ่ทันตื่นเลยก็โทรไปมื้อคืนข่อยไปงาน
ใครดอกกูบ่ระเบิดได้เดือกับกระโพงไว้จุด โอ้ยเขาชวนได้ไหนเขาชวนเนี่ย
สั่นแล้วพี่น้อง
ทุนเราแล้วเนาะ
จ่ายค่าดินนี่ก็ได้
ทุนคักทุนแน่เลยเนาะ
เบิกไปแล้ว 5,000
เฝ้าดีแท้เฝ้าบอดอย่างนั้นมาเบิ่งกูเบา
1 2 3 4 5
ยันบอดเสีย
เนี่ยองค์การบอด
6 8 9 10
อยากจะใส่แรงงานบอด
เอา
นี่
เดี๋ยวใช่ไหม
เขา บอกว่า
หาเงินมาได้เก็บออมรอมริบพี่น้องให้หน้าเวทีแด่ มาไล่ได้แด่ก็เอามาบริหารวง
ยังก็
บอกคือ
นะครับ
เอายังหาอะไรนะ
500หยังเจ้าก็ไปแตกมันก็เป็นทำไมวะ
ไปเซ็นเขา
ข่อยถือมาซ้ำนั่น
เซ็นกับเขาอยู่จะหาเลยวะเนี่ยเฮ้ยกันใจ
นี่
เดี๋ยว
เงินติปได้มากกันสิลำพี่น้องรายจ่ายหลาย สู้ๆครับพ่อแม่นะ ครับ
เอาว่าเอาบัวมาหา
สู้ๆเด้อแม่นจักรพันธ์ครับ
บัวเดี๋ยวเงิน
บัว
ขอแค่พี่น้องอยู่เคียงข้าง
กับมีไม่บัวกับมีเงินมา
นะครับ
เดี๋ยวเงิน
ซอยกดแชร์กดไลค์
เดี๋ยวเงิน
เพจ ลูกๆวงทุกคน
ไม่หนูยืมก่อน โอ้บ่ยืมดอก
เดี๋ยวไปยัง
นะครับ
มาไม่หนูขอก่อน
เดี๋ยวไปยัง
ไม่ใช่
น้ำบัวตัวเต็มกระเป๋าอยู่ว่าอยู่คว้า
ว่าอะไรอันนั้นอะไรแห้งแห้งแห้งสับจังอยู่กับธนาคารเนาะ
นั่นนั่น เจ้าคือบ่ถือใจเขาจะพี่หนึ่ง นั่นล่ะพี่น้องเด้อก็คือ
สับจังอารวาสแล้วเดี๋ยวนี้
แม่นสิขยายวงเป็นวงใหญ่
เอ้าหนูยืมก่อนยังว่าขึ้นนั่นเครื่องบินพอกันยังได้ไปเอา
นะครับบ่ขอเว้าโอ้อวดใดๆทั้งสิ้นนะครับบ่ขอแข่งผู้ใดแข่งกับตัวแม่นเองนี่ล่ะพี่น้อง
ว่าสบาย
เอาขึ้นรถไฟพอกันยัง
ไม่หัวหน้า
มีสิทธิ์เด็ไปเอาขึ้นเครื่องบิน
แกะมาไล่จ่ายค่าตัว <laughs> กล้าเว้าเลยพี่ไฟท่วงย่องใหญ่เอ้ยพี่น้อง
อยู่ซื่อ
บ่มีเงิน10 ล้านจะเฮ็ดเด้อวง อีหลี ปีแรกพี่น้องเสือบ่มาไล่ที่ได้มาเหมือนแกะใจลูกน้องปีแรกเด้ ใครอยู่ปี2มันหมุนไปได้ หาลางานขาดทุนหางานเหลือพันหางานเหลือ 2,000 กับไปอย่างเดียวว่าแต่พี่น้องจ้างให้แม่นจักรวาลไปถือไมค์ ไปยืนยิ้มซื่อๆแม่นก็ไปตอนนี้บืนอย่างเดียวย้อนว่าอยากเอาซื้อไปฝากพี่น้องไปฝาก แฟนคลับแฟนเพลง ครับ ให้พี่พ่อเฮา มีลูกน้องมาอยู่ในมือแล้วมาอยู่นำเฮาแล้วมาบริหาร
พี่น้องเอ้ยมาซอยน้องเด้อ
มา ทุกอย่างนำเฮาแล้ว เฮาก็ต้องให้ลูกน้องมีงานฉะนั้นแล้วก็ต้องออกอย่างเดียวงานเล็กงานน้อยไปเบิด
บอกเรื่องนี้ว่าเอาไปเสี่ยงเป่าเด้อ
พี่น้องเอ้ยมาซอยน้องเนี่ยน้องที่โทมสา
มันสิซอยข่อยอยู่ดอก
น้องอยู่ตรงตา
ยางรถอ้ายกับหัว
สมาชิกปีหน้ามันก็สิ300เนาะ ค่าใช้จ่ายก็หลาย
ขั้นใด
วงก็ใหญ่
ขั้นใด
หนึ่งน่ะ
ขั้นเดี๋ยวเราขับเรียนเนี่ย
เรื่อง โจมตีจังจันจังซี่ก็สิเก็บไปดอก ห้างเทียมันอดบ่ได้มันก็เลยศูนย์ซื่อๆนี่แหละพี่น้อง
อย่าให้เด้อ
เอ้ยก็เคยแกะมาไล่ให้หัวหน้าบอยใจคือกัน <laughs> อีหลีมื้อนั้นไปปรึกษาพี่บอยศิริชัยแล้วก็เว้าดีอยู่อดทนเอาแล้วก็ว่าอ้ายให้ไปขอคำแนะนำว่าอ้าย
บอดไงไอ้บอด
บอย
น้องบอดประมาณ
มันเป็นจังซี่จังซี่หรือว่าอ้าย
เพื่อกันเนี่ย
แม่นควรสิปรับปรุงแบบใด
น้องบัวสรุป
เพราะว่าเอาตรงๆก็คือคอยย่างเนาะ
ยังไงอ่ะเหลือคันเดียวแล้วเหรอ
บ่ได้มีทีละ 10 ล้าน 20ล้านเอาคันมีปันพุ่นเอามาให้แม่นเลย เจ้าสิฟังดีขนาดใดเครื่องเสียงเจ้าสิฟัง
มันไม่ได้มัน
เจ้าสินู่นนี่นั่น
เหลือคันเดียว
โอ้ยใช่ครับ
เนาะ
<laughs> นวลใจแล้วสอง
ต่างๆนานาจิตตังเขาเลยเมื่อยน้ำข้น
ไม่ต่อว่าเขาจะ
เอ้ยคิดแต่ว่าเพิ่นเป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ได้กว่ามันจะเย็นให้อ่ะ
เพิ่นเป็นห่วงทางเทื่อเพิ่นอาจสิคอมเมนต์มา
ยางรั่ว
ใจเพิ่นก็ห่วงนั่นล่ะเพิ่นก็คอมเมนต์โดยที่เพิ่นก็ลืมคิดไป
ทำไมไม่ทำเนี่ย
ว่ามันก็แห้งเกินทางเทื่อมาเฮาผู้เป็นอ่านพ้อมันก็เสียความรู้สึกมันเสียกำลังใจมันเป็นพลังลบไป นะครับ อันนี้บ่ได้ว่า
ยาก
ไลฟ์สดมาว่าพี่น้องเด้ ไล่นี่ก็คือขอระบายนะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้แหละก็คือฟอร์มปีหน้าแม่นกับวงใหญ่นั่นแหละครับพี่น้องสมาชิกแด
เอาเด็กน้อย 19 ไอ้19 ปีเนี่ย
นแม่นก็ตั้งเป้าไว้ที่ 100พุ่นละ
ยังว่าได้บวช
เอาเลี้ยงก่อนไง
เอาไปเลี้ยงก่อน
ศิลปินอีกนักดนตรีอีกทีมงานคอนวอยอีก นะครับองค์กรเพื่อสิขยายไปใหญ่เวทีก็ใหญ่ไปแล้วพี่น้องก็เห็น ครับ
ทำมา
เดี๋ยว
อันนี้ก็จังถาเบื้องเนาะพี่น้องก็สิไปตามกำลังของเจ้าของนี่แหละครับ
ผู้สาวอยากนั่งหน้าน้ำหน้าไม่เลี้ยงเอาอะไร นั่งในแอร์เย็นๆก็เอาแอร์เอาแอร์นั่งแอร์แล้ว
ถึงประกาศรับ มาซอยงาน
เอาไปเลี้ยงเอาพอ โอ้ย
คนแหงศูนย์อยู่ได้สิศูนย์เติม
บอกว่าเอาทอไอ้ทอไอติมทอก๋วยเตี๋ยวน่ะ ใช่
เอาแล้วผู้ใดกุดอายุพุ่น
ลูกน้อง
ได้กี่รถแล้วแม่
วันนี้ได้กี่รถเลย7-8รถได้มั้งเนาะ
เมื่อนี้ราชารถวีรพันธ์ก็พัก คันนึงก็ยางว่าไป
เจ้าก็คือบ่เอาคันใหญ่โลดมันจังแล้วเร็ว
อันไหน
แต่บางคันใหญ่กับพุ่นน่ะ
คันนี้เขาบ่มาเขาเชี่ยเขานั่นล่ะบ่ถือกันนั่นแหละ รถหกล้อเขาบ่ยอมแล่นให้เฮานั่นล่ะ
นั่นก็ถือกันพไปอีกละ
ไอ้เดี๋ยวมันเขียนทั้งรู้นะเดี๋ยวมาใหม่เยอะ
สู้ๆขอบคุณครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนเด้อพลังบวกทั้งหลาย นะครับขอบคุณกำลังแฮงเชียร์แฮงใจที่เฮ็ดให้แม่นมีมือดีได้
เรามาเลย
เขาบอกว่าเนี่ย
ก็ย้อน
เหลือแค่เนี้ย
บารมีทั้งบ้านระเบียบวาทศิลป์นะครับ
เดี๋ยวมีเล่นอีกเล่นนึง
ไม่
ก็ย้อนศิลปินทุกๆคนที่มาไล่ร่วมใจ
หมด
เอา
ไล่สดซอย
ไอ้สองคันจะมาที่มือนี้
แล้วปะยางก็
ให้แม่นได้ฟื้นกลับขึ้นมา
เดี๋ยวได้กินข้าวเที่ยงอีก
เงินได้มาส่วนหนึ่งมันก็เอาไปใช้หนี้ใช้สิน
เพราะว่า กินข้าวก่อนก็ไปไม่ดีเหรอ
ก็ยอมรับว่าใช้บ่ทันหมดดอก
อันนี้ใจร้อน
ครับใช้บ่ทันหมดก็
รีบไป
มันใจร้อนคือ
เก็บหอมรอมริบเอาปีนี้ได้หม้องนั้นหม้องนี้ก็เก็บไว้เก็บไว้ไว้บริหารได้เงินมา
เสร็จเนี่ย ถ้ามันทำเองได้มันทำ
4-5-5 หมื่นก็มาซื้อขนได้เงินมา
เจอตาอันก็จะเห็นรถเรา
ซื้อขนซื้อผ้าเมื่อวานก็ไปซื้อ
อ้าวรถไอ้นันนี่ เดี๋ยวมารอ
นะครับ
ล้วนเลย
ไอ้เนี่ยบางทีไปหาช่าง
ฮักแพงเด้อแม่นเบิ่งอยู่ครับ
ยืดยายืดยา ทำเองเลย
คนวัยรุ่นก้าวต่อไปก้าวให้ไกลไปให้ถึงครับ
ช่าง
ให้ศิลปินให้ถ่าย
เสร็จแล้ว
เราคิดค่าแรง
คลิปลงหลายๆคือวงใจเกินร้อยโปรโมทครับ
คิดค่าอะไร
บอกโพดพี่น้องเอ้ย บอกจักสิว่าจั่งใด
พัน เอาเท่าไหร่ ค่าแรงมันทำเสร็จแล้ว คือขายยืดยายืดยา
ก็คือ ตั้งมั่นแล้ว มุ่งมั่นแล้วตั้งมั่นแล้ว
บอกถ้าแกรถเป็นไรก็ไปบ้านผมอุปกรณ์ครบหมด
ก็คือปีสิมานี่ สิบังคับเลย
รับเปลี่ยนเชื่อมอะไรมีหัวแก๊สมีอะไรเต็มหมดละ
บ่แม่นปีสิมาดอก ก่อนสิพักวงนี่ก็สิบังคับศิลปินทุกคนให้เฮ็ดคลิป
ร้านเนี่ย อ้าวมาแล้วหัวลาย
นะครับตัวแม่นเองก็คือตั้งใจแล้วว่าสิพยายามเฮ็ดคลิปให้หลายที่สุดเพราะว่าอยู่นี่มันโลกโซเชียลเนาะ
เที่ยวนี้ก็ให้ไปรับคนขับมากินข้าว
โลกโซเชียล เอาข่อยนั่งถือหม้องบ่พูดนี่รถไกลไปไกลมาถึงไง ถมดินอยู่พี่น้องเฮ็ดสำนักงานใหม่ตามที่ข่าวนั่นล่ะครับผม โอ้ย
ได้
ใครอยู่ลมมันไปทั้งคุณแดอยู่แต่ว่ามันก็นั่นอยู่ขออนุญาตแน่หมอง ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องที่เข้ามาบ่ทันเนี่ยจังเบิ่งย้อนหลังก็ได้นะครับบางเที่ยมันก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
ระบายก็ระบายเนี่ยถ่อน นั่นก็สิเฮ็ดวงไงคือว่าก็ต้องเปิดรับ ผู้จัดการเปิดรับ คนงาน ถ่ายกราฟิกถ่ายนู่นนี่นั่นนะครับ เงินบางส่วนได้มาก็ใช้หนี้แต่ นะครับใช้ไปเรื่อยๆผู้ติดอยู่ก็ใจเย็นเด้อมันก็ขอ นี่ล่ะ ค่อยแก้ค่อยไขไปทีละหม่องละบ่อนนะครับ นี่ถมดิน ที่สิมาตั้งเวทีตรงนี้นะครับ เพิ่นขายให้ก็บ่ได้ซื้อเงินสดดอกพี่น้อง เพิ่นก็ให้ผ่อน ปีละ เพิ่นให้ผ่อน3 ปี ในราคาล้านกว่าล้านสองนะครับเพิ่นก็ให้จังมีจังไปใช้เพิ่นไปเรื่อยๆใน3 ปี ถ้าทำคลิปทุกคนจะมีรายได้แมนครับแมนบอกอยู่ครับ ก็กำลังน้องๆเพิ่นกำลังเฮ็ดอย่างเช่นน้องน้ำหวานสุปิยาก็กำลังเฮ็ดนะครับ หลายหลายคนกำลังเฮ็ดอยู่ ศิลปินก็ติดตาม ไปในตัวครับ ขอบคุณครับเอาเคลียร์ใจเด้อพี่น้องเด้อขอเอาไปส่งดาวให้ข่อยน่ะ100นะขอบคุณครับขอบคุณดาวเด้อพี่น้องเด้อ สถานีตรงนี้นะครับจะเป็นจัดตั้งเวทีหม่องซ้อมนะครับ หันลงไปหุ่นทั้งทงหน้าหุ่นบ่ได้เสียงบ่รบกวนพี่น้องดอกฉะนั้นเราฝากถึงน้องๆศิลปินน้องๆที่อยากมาเป็นร่วมสืบสานวัฒนธรรม นะครับอยากเป็นแดนเซอร์อยากเป็นนักร้องนักรำอยากเป็นพระเอกนางเอกนะครับถ้าเข้าไปในเพจหมอลำขวัญใจแฟนนะครับแม่นจักรพันธ์ฟอร์มวงใหญ่อยู่ดอกครับปีหน้าตามกำลังนั่นล่ะเด้อครับพี่น้องเครื่องเสียงกับคือเฮาก็ฮู้แล้วหม่องว่ามันแก้หม่องใด นะครับไฟหม่องมันมืดหม่องมันก็สิปรับเข้าไป นะครับ การแสดงกับพ่อที่ฮู้ว่าหม่องนั้นหม่องนี้เด้ก็ค่อยปรับค่อยแก้ไขไปนะครับก็เข้าใจ แม่นนำเด้อทางเที่ยก็คอมเมนต์ก็ เฮ็ด ติเพื่อก่อ นะครับ เฮ็ดย่อเพื่อทำลายถมเราสบายครับเอาบ่เว้าไปแล้วครับบัดนี้ขอบคุณถือว่า ได้ระบายให้พี่น้องฟังแล้วล่ะ เอาครับได้ระบายพี่น้องฟังแล้วล่ะ เงินได้มาหน้าเวทีมาไล่ได้มาก็เก็บไว้ไว้บริหารปีหน้าส่วนหนึ่งก็ใช้หนี้ใช้สิน นะครับหากมีผู้ใจดีก็ซอยแม่นเด้อครับ <laughs> ซอยหางานให้แม่นนะครับหรือว่าซอย ใช้หนี้ใช้สินให้แม่นก็ ถือว่าเป็นเมตตา <laughs> กรุณาธิคุณอย่างยิ่งขอบพระคุณมากๆนะครับเดี๋ยวขอคุยกับอ้ายก่อนละเรื่องที่เรื่องถมดินนะครับว่าสิเอาจักรถจักรถนะครับเพราะว่าเราก็มาถา ถมนะครับอ้ายแล้วก็เป็นพี่น้องกันนี่แหละครับลูกป้าได้มาถมให้ก็ว่าเอากับหลานแค่ขอแค่น้ำมันนะครับขอแค่น้ำมันรถ ติดต่อได้เด้อนะครับพี่น้องจากถมที่ถมทางของญาติของแม่นี่แหละอยู่บ้านดอนหันนะครับไอ้อูด เจอเยอะกว่านี้แม่นครับก็เข้าใจอยู่ครับ ครับคือหลายเนาะเรื่องดราม่ามันก็มีเป็นธรรมดานะครับกับพยายามสิปลง นะครับเอา ขอบพระคุณหลายๆฝากติดตามเพจหมอลำขวัญใจแฟนด้วยนะครับความเคลื่อนไหว นะครับแล้วก็ฝากติดตามศิลปินของแม่นแต่ละคนนะครับเห็นจุดใส่กระซอยแช่ซอยไล่ออกไป นะครับฝากถึงคณะเจ้าภาพนะครับที่จ้างไว้แล้วเด้อนะครับแม่นก็สิบ่เฮ็ดให้เสียหน้าเสียตาดอกสมราคาพี่น้องอยู่ดอกครับปีหน้าก็ได้ เด้อแล้วก็ฝากถึง พี่น้องที่สิเอาเป็นบุญเป็นงานนะครับหมอลำขวัญใจแฟนก็ขอ ไปอยู่ในใจพี่ใจน้องเป็นตัวเลือกอีกจักวงหนึ่งในเด้อนะครับพี่น้องสิเอาวงใดก็ดีเมิดล่ะครับเพราะว่า
ก็ไม่ได้สอง
ทีมงานเข้าใจหัวอกของผู้บริหารแต่ละวงแล้วล่ะครับว่าคือ ลงทุนก็หลายเนาะใจก็คืออยากเอาผลงานดีๆไปฝากพี่น้องพุ่นละนะครับเอาตรงๆมันก็ตามกำลังทรัพย์นำเนาะพี่น้องเนาะตามกำลังทรัพย์นำตามระยะเวลาของการตั้งวงนำต้องใช้เวลานะครับบ่แม่นว่าสิมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเฮ็ด ดังโด่งดังไปโอ้ยอันนี้คือเข้าใจนะครับมันก็เข้าใจค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆขอแค่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แมนจักรพันธ์ไปตลอดนะครับงานหน่อยงานใหญ่นะครับ 0992369953 อันนี้เป็นเบอร์โทรของผู้จัดการเก่งนะครับ 0973366225 เป็นของแม่นเองนะครับหรือว่าติดต่อ
สวัสดีครับ
Facebook นนท์เชนัน
บอกเลยน้ำบ่กินกับข้าวน้ำ
นะครับก็ได้นะครับ พิมพ์จะสู้กับอ้ายสู้ไปจ้าครับอันนี้ก็น้องพิมพ์นะครับมาเป็นแดนเซอร์นะครับความสามารถกระเด็นตลกได้
เออ บอกอย่าง
นะครับฝากถึงอีกรอบนะครับมีพี่น้องมีลูกมีหลานอยากเป็นหมอลองหมอลำ นะครับก็ซอย
ก็อ้ายได้ล่ะอ้ายเสาแหลม
ทักกันเข้ามานะครับสมัครกันเข้ามาทางเพจหมอลำขวัญใจแฟนนะครับตอนนี้ทีมแอดมินนะครับทีมงานกับเปิดต้อนรับอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าปีหน้าฟอร์มวงก็คือแดนเซอร์กับ 400 คน
เอ๊ะเป็นพ่อพญา ว้ายบ่น้อย
นะครับ ศิลปินอีกประมาณ
โอ้ยน้อยก็น้อยโพ
40นะครับนักดนตรีอีกประมาณ10นะครับคอนวอยนี่รับบ่อั้นครับพี่น้องรถบัสปีหน้าก็ 4 คัน
อยากมัดไปเนี้ย
นะครับคอนวอย 3 รถชุด
เดี๋ยวพอมีมามัดไป
2รถเครื่องเสียงรถไฟ รถ โอ้ พี่น้องเอาเดี๋ยว
บาดครับ
เว้าไปหลายมันก็บ่ดีเนาะหาลางคนก็
บาดเดี๋ยวเห็นนั่นไปได้ให้เขาครบ500แล้วบาดได้
อาจจะ บ่เข้าใจ นะครับก็เอาเป็นว่าฝากติดตามผลงานของแม่นนะครับบ่ขอแข่งกับไผนะครับขอแข่งกับใจเจ้าของนี่ล่ะ
วันนี้ก็ไป 300กว่าบาท เมื่อนี้ก็เอาอีก 300 แล้วบาทนะ
นะครับจากใจแมนจักรพันธ์ครับพี่น้องเฮ็ดเพื่อผลงานให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นตอบแทนบุญแทนคุณพี่น้องที่ให้แม่นได้มีชื่อมีเสียงนะครับขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับขอบคุณที่ซอยแชร์เด้อนะครับพี่น้องเขาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามเพจให้แม่นำครับผมขอบคุณหลายๆครับ คนหล่อต้องสู้เขานั่นนี่ก็คือหลานของแม่นครับพี่น้องว่าสิให้มาซอยบริหาร ซอยแม่นในส่วนของบัญชีนะครับเพราะว่าน้องก็ไปเรียนบัญชี แม่นยังถามเบิกเงินอีกที
หาเบิกเงิน
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวขอคุยเรื่อง
ให้พี่น้องซอยอ้ายมันเนี่ยจะไปซอยตะน้องล่ะ
นี่นะ ข่อยโฆษณาซอยเจ้าแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวบอกไปแล้วว่าพี่น้องอยากขุดที่ขุดทางมาหาแม่นได้นะครับแม่นกะที่บอก
เจ้า บ่เอาตะแดนนะ
ญาติของแม่นแท้ๆนี่แหละว่า
บ่ขุดแดน
ให้ไปขุดให้เพื่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนก็มีรถแมคโคร
ขุดแดนแล้วมันปันกัน
นะครับพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามแมนจักรพันธ์นะพี่น้องเด้อสู้ต่อไปครับ
เฮ็ดให้มัน กันนั่นตัว
สู้กับปัญหาทุกอย่าง
ว่าให้ก่อให้ก่อหนึ่งเขาสิแบ่งคนละครึ่งสิแบ่งจังล้ำบ่
นะครับขอแค่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่นตลอดไปนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ
เดี๋ยว
ฝากถึงคณะเจ้าภาพเด้อครับตอนนี้
ความ
เขาก็แบ่งกันว่าใบ้มันมีจักใบผู้เดียวเขาแบ่งกันมาเด้อกันว่าขุดแดน
เปิดรับแล วนะครับผมเปิดรับยัง แบบ มีงานคนที่โทรมาได้
ถามว่ามันใบมันจะ
เดี๋ยวว่า
เอามือดีต้องฟ้าวมัดจำไผมัดจำก่อนก็คือได้มือดีก่อนนะครับขอบพระคุณหลายๆครับขออนุญาตวางคลิปด้วยพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
แดนใครแดนมันใบมันก็แบ่งเท่ากันต้นกับต้นเท่ากัน คือแบ่ง
บายครับพี่น้องบ๊ายบาย
เมียอยู่ของไตก็จะไม่ได้นับใบ
เดี๋ยวเฮ็ดคลิปให้เบิ่งใหม่ครับ